พามาชมบรรยากาศหลังฝนตกเนี่ยมันเศร้าพี่น้อง ตกบ่แห้งหรอกพี่น้องเลย นะครับ น้ำก็บ่มีพี่น้องนี่แหละ นะครับพี่น้องบรรยากาศครับ ตกก็ตกบ่แห้งหรอกพี่น้อง น้ำก็หงพ่อเจาะไอ้แจ๊ะนะครับ เขาก็ได้เขาก็อยากงามอยู่ บ่มีน้ำใส่ปุ๋ยพี่น้องเลย จะได้ซ้ำได้หรอกครับ นะครับ ครับพี่น้อง ตะเวนกำลังขึ้นครับ บรรยากาศเนี่ยมันเศร้าครับ ฝนตก แต่แห้งอยู่ครับ แต่มันแรงโดนก็บ่มีน้ำหงให้พี่น้อง ทางอื่นท่วมติดตาย นะครับถ้าเลาะกาฬสินธุ์นี่แรงครับ ทางเชียงใหม่เชียงรายมาท่วมพระเจ้าดีแท้พี่น้องเลย คือบ่แบงมาทั้งพี่ในผู้นี่ฝน นะครับ ครับพี่น้อง เขาก็จะเขียวอย่างงามอยู่ครับ แต่น้ำผมบ่มี นี่สิพอดีบุพี่น้องปีกายนี่งามโพดลมปีนี้แรงนี่สิพูดดีพอดีบุครับ นะครับ ถ้าเลาะเพิ่งบรรยากาศเนี่ยเมื่อเช้าฝนตกเช้าใหม่ๆพี่น้อง นะครับ ครับบรรยากาศพี่น้อง ตกน้ำบ่ขังบ่ไหลพี่น้อง นะครับ โอ้เจ้าพี่น้อง ครับบรรยากาศน้ำโซพี่น้อง หัวน้ำสวนน้ำไม้น้ำหน้าครับ นะครับ บักนาวพี่น้อง ตกอยู่ครับ ถั่วปีปลูกไว้พี่น้อง ครับ พามาเลาะเบิ่งสวนยามมื้อเช้าพี่น้อง ครับผมแค่นี้แหละครับพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ